ที่ให้ความสนใจขอบคุณกอรมนนะครับที่ช่วยเพิ่มยอดไลค์ช่วยทำให้ฟีดนี้เนี่ยเด้งขึ้นไปบนหน้า Facebook ของใคร Facebook ของใครหลายๆคนนะครับทีนี้เนี่ยคำถามของซารีถามว่าผมจะมีบทบาทได้ยังไงบ้างผมก็ต้องขอเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับอ่ะ ไอ โอ ตั้งใจฟังแคปวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ไอ โอ ครับจะได้เอาไปแชร์ต่อในหน้าเพจ ไอ โอ นะฮะเขาจ้างกันมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้สิ่งสำคัญนะครับถ้าผมได้มีบทบาทในทางการเมืองคุณฟังไว้ ไอ โอ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือผมจะปฏิรูปกองทัพผมจะตัดงบประมาณ ไอ โอ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยคุณนำงบประมาณที่มาจากเงินภาษีของประชาชนมารังแกมาใส่ร้ายมาทำร้ายประชาชนอยู่นะฮะ โปรดสำนึกไว้ด้วยนะครับสิ่งที่คุณกำลังคอมเมนต์ร้ายกำลังด่าทอทุกคนคือประชาชนคุณหากคุณคือข้าราชการคุณคือเจ้าหน้าที่ของรัฐพึงสำนึกไว้เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ของคุณมาจากเงินภาษีของประชาชนเจ้านายของคุณผู้บังคับบัญชาของคุณก็รับเงินเดือนมาจากเงินภาษีของประชาชนผมมาจากอดีตผู้สื่อข่าวผมทำงานข่าวมาก่อนก่อนหน้าที่ผมจะมาทำงานการเมืองผมทำงานข่าวเหตุผลที่ทำงานข่าวก็เพราะว่าเราต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คนเราลงพื้นที่ไปดูได้สัมผัสกับผู้คน